สวัสดีครับ โอ้วันนี้วันรายการวันเด็กใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้
วันนี้
วันเด็กเล่นทรายข้างบ้าน
นี่ขายคำพรเลยนะ
เอ อ
นี
ได้บูไปไหน่ก็ไม่รู้
เอา
อะไรนะครับ
ได้บูไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> อะไรหนูไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่ปูไปไหนก็ไม่รู้
อะไร
ปูไปไหนก็ไม่รู้
ปู่ไปไหนก็ไม่รู้เหรอ
ใช่ปูไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อปู่ไปแล้วปู่ไปแล้ว ปู่ไปแล้วครับอ่ะเล่นเลยโอ้โหอันนั้นทำอะไรครับน่ะ
ปูไหนอ่ะ
อันนี้คือก้อนขี้หมาแห้งฮะ
เฮ้ย
เข้านี่เดี๋ยวผมชงกาแฟให้เลยนี่คือเม็ดกาแฟจากพันธุ์อินโดนีเซียนถึงพันธุ์อันดามันฮะ
โอ้โห
คงฟังกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ
<laughs>
เดี๋ยวมาครับ
น้องภพทำอะไรครับเนี่ย
เอาปัง
เขากำลังจำดู
กำลังทำอะไรอยู่ครับ ฮะ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้โห เล่นบ่อทรายกันข้างบ้าน
วันเด็กเล่นบ่อทรายข้างบ้าน
อะไรเนี่ย
พลังอันนี้อยู่น่ะ
คุณลูกค้าครับจะเอากาแฟไหมครับ
เอาครับเอากาแฟ
เอาสักแก้วหนึ่งฮะ
เข้มๆเลยครับ
โอเคครับ
เข้มข้นนะครับ
เข้มข้น
อื้อหือ ดูการชงกาแฟ กาแฟอะไรวะนะ
ดูผู้ชมใจ
กาแฟนะเปิดกะปิครับ
<laughs>
มันกะปิค่ะ มันกะปิ
อื้อหือ โอ้
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยฮะ
ดูน้ำกาแฟกันนะ
เร็ว เร็ว
โอ้โห น้ำกาแฟนะครับ พี่น้อง
นี่ใส่น้ำพุก็ผิดแล้ว
จะรับ
อ่ะ
ใส่น้ำพุจะมาเท
น้ำ ไหมครับ
อ่ะ
นี่ฮะ อันนี้คือ
น้องภพทำอะไรต่ออ่ะน้องภพอ่ะ
เดี๋ยวผมทำก่อทรายก่อนนะฮะ
อือหือ
โอ
ตักทรายเล่น
้
ไปได้ยังไงอะครับทุกคน
ไม่ใช่
อ่า
นี่ครับอันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์นะฮะ
อืม ยุคนี้เนาะยุคโควิด ใส่
โควิด
โควิด
แมสเล่นกัน ต้องใส่แมส อือหือ
อู้ที่ผิด
อืม เลอะ <laughs>
อันนี้คือมือนะ และนี่คือเท้านะ
อือหือ
เฮ้ย
สนุกสนานกันไปน้องภพอ่ะ
เละ จะเอากาแฟเข้มสักแก้วหนึ่งไหมฮะ
อืม
อันนี้ทำจากสวน
โอ้โห
หลังบ้านกับ
เล่นซะเอา อือหือ
มันช่างเข้มข้นซะเหลือเกิน
อืม โอเค เดี๋ยวไปก่อนแหละ
ใช่ฮะ
บ๊ายบายครับ
บายฮะ